สวัสดีครับเพื่อนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ ผลิตภัณฑ์ของ CEILK นะครับ มหัศจรรย์ความงามจากธรรมชาติครับ บางท่านที่ชมช่อง YouTube ของชีพธรรมคำวิเศษของผมเนี่ย เวลาผมไลฟ์ ข่าวสารหรือว่าความรู้เนี่ยครับ บางทีผมก็ไม่ได้ รีวิวตัว ผลิตภัณฑ์มาส์กหน้าใยไหมทองคำมากนะครับ วันนี้ผมก็ถือโอกาสที่จะมามารีวิว ผลิตภัณฑ์ของ CEILK มาส์กหน้าใยไหมทองคำ ที่เห็นทั้งหมดอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวมาสก์นะครับ ตัวสบู่ ตัวเซรั่ม ตัว day cream night cream แล้วก็ตัวพับนะครับ ผมจะขอรีวิว คุณสมบัติให้กับทุกท่านได้รับชมกันครับ CEILK มหัศจรรย์ความงามจากธรรมชาติ เลอค่าอ่อนเยาว์เหนือธรรมชาติ เส้นไหม เป็นของค่าอยู่กับภูมิปัญญาไทย มาช้านาน ซึ่งเป็นที่รู้จักในรูปแบบผลิตภัณฑ์ผ้าไหม และสิ่งทออันงดงามประจำชาติ ด้วยคุณสมบัติด้วยคุณสมบัติของสารสกัดรังไหม ซึ่งประกอบไปด้วยกรดอะมิโน สิบแปด ชนิด เราจึงนำมหัศจรรย์ธรรมชาติโปรตีนใยไหม หรือเซริซิน มาพัฒนาต่อยอดสู่ ความงาม และ นำมาเป็นส่วนผสมสำคัญในการ ในผลิตภัณฑ์ดูแลผิวของแบรนด์ CEILK นะครับ CEILK นี่ก็ ย่อมาจาก ชื่อสนามบินเชียงรายนะครับ ซี อี ไอ แล้วก็เติม แอล เค ครับ มาดูต่อนะครับ นวัตกรรมน่าทึ่ง ใยไหมทองคำ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว จากธรรมชาติ ซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์จากชุมชนบ้านปางห้า จังหวัดเชียงราย ซึ่งไม่ผ่านการต้ม แต่นำมาเลี้ยงบนแผ่นเฟรม และให้หนอน ไหมพ่นใยไหมในแนวราบ ถักทอจนเป็น ใยไหมสีทองบริสุทธิ์ ดังนั้น ดังนั้นครับ ดังนั้น สารอาหารเซลล์ผิวจากโปรตีนธรรมชาติ ของตัวไหม ของตัวไหม ยังจะคงครบถ้วน ติดแน่น อยู่กับ ใยไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีบทบาทในการฟื้นบำรุงผิวครับ บำรุงอะไรบ้างนะครับ ก็ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และอิลาสตินนะครับ รักษาสมดุล และความชุ่มชุ่มชื้นบนผิวหน้าครับ ผิวเด้งกระชับ ชะลอ การเกิดริ้วรอยแห่งวัยครับ ลดอาการอักเสบของสิว สมานแผลอย่างอ่อนโยน ผิวนวลน่าสัมผัส หน้ากระจ่างใสสุขภาพดีครับ ผลิตภัณฑ์ดูแล ซิลส์ คือเคล็ดลับความ อ่อนเยาว์ในกาลเวลาและส่งมอบคุณค่าที่ที่สุดจาก ธรรมชาติสู่ผิวหน้าครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นผลงาน ผู้ที่สร้างสรรค์และวิจัยก็คือคุณจินนาลักษณ์ ชุ่มมงคลนะครับ ผู้ก่อตั้ง จินลักษณ์กระดาษสาแห่งท่องเที่ยวชุมชน บ้านปางห้าครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถจะเข้าไปดูใน Shopee ได้นะครับ ซึ่งผมเป็นตัวแทนจำหน่ายของ CEILK นะครับ นี่ฮะที่ shopee dot co dot th slash ชีพธรรมสามสามสาม แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ครับ ที อาร์ ไอ สามสามสาม สองห้าหนึ่งห้า นะครับ ที ไอ สามสามสาม สองห้าหนึ่งห้า ครับ ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ นี่ผมก็เพิ่ง ใช้พับแล้วก็ใช้ night cream มาครับ ใช้พับใช้ night cream มา ครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมนะครับนี่ฮะ อันนี้ก็เป็นตัวพับที่ผมใช้ฮะนี่ฮะพับ พับนี่นะครับเนี่ยพับ แล้วก็นี้เป็นตัวมาสนะครับ นี่ฮะตัวมาส ตัวมาสนี่ผมจะใช้ตอนหลังจาก ว่ายน้ำครับ ใช้หลังจากว่ายน้ำแล้วก็ เวลาเราอบ steam เราอบไอน้ำก็เนี่ยใช้เนี่ยฮะ ใช้ตัวมาสนะครับ แล้วก็มีตัวสบู่ครับ นี่ฮะสบู่ นี่ฮะเพิ่งใช้มาเมื่อกี้เลยฮะเนี่ยสบู่ สบู่นี่ดีมากเลยครับ ใช้คู่กับพับ แล้วนี่ก็เป็น day cream นะครับ แล้วก็ night cream นะครับ อยากให้ทุกท่านได้ นำ CEILK ไปใช้บ้างนะครับ ท่านใดที่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ add ไลน์เข้ามานะครับ ที่ ที ไอ สามสามสองห้าหนึ่งห้า หรือจะเข้าไปดูใน Shopee ชีพธรรม คำวิเศษ ซึ่ง อยู่ใน description ของคำอธิบายของ YouTube นี้นะครับ ขอบคุณที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ สวัสดีครับ